สวัสดีจ้า วันนี้แม่ก็จะมาเปิดร้านปลาหมึกย่างน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดนะจ๊ะ นี่พริกเม็ดโตเลย วันนี้เรามีหมึกหอมกับหมึกกล้วยนะคะ น้ำจิ้มรสเด็ดเลย คุณลูกค้าจะเอาปลาหมึกอะไรคะ หมึกนี้นะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะเอาไปย่างให้นะคะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ โอ้โห วันนี้น้องมาซื้อสามไม้นะจ๊ะ เดี๋ยวคุณแม่จะเอาวางใส่จานให้นะจ๊ะ ใส่น้ำจิ้มไปเลย เออ เผ็ด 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 50 บาทจ้า ได้ไหมคะลูกค้า เอาอะไรดีคะ เอาไม้ละกี่บาทคะ
20 ค่ะ
เอาหนึ่งไม้นะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะจับย่างให้นะคะ รอสักครู่นะคะคุณลูกค้า เปิดหยุด